พ่อสงกรานต์ครับ ชิดหอดพ่อผู้ก่อตั้ง ชิดหอดพ่อผู้ก่อสร้าง สายเลือดนักสู้ผู้นี้ สู้ต่อเป็นพ่อบ่มีครับ ลองเพลงนี้ให้พอฟังโดยตรงครับ สายเลือดนักสู้ ผู้บ่ยอมแพ้แม้ต้นทุนต่ำแต่เศร้าหอดคำทำเพื่อครอบครัวอยู่สุขสบาย สู้แบบสู้ เป็นคนจนผู้ยิ่งใหญ่ โลกอยู่ดีกินดี ได้ ก้าวยาว พอขีดเส้นทางให้ลูก บ่มีคำว่าครู ลบลุกคุกคานา จนพอ ฟังฝันหลักฐานยืนยันคนร่วมยินดี ยิ้มบ่เต็มที่ ย้อนบ่มีพ่อร่วมดีกัน เป็นจังได ลูกสายของเจ้าเก่งบ่ ดี เอ็น เอ จากพ่อ ส่งต่อไปลูกชาย พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู่จนพอจุดมา แอบนอนห้อง มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อ บอก ผู้เป็นทุกอย่าง หวังแค่ลูกบ่ลำบาก ฮีโร่ที่ลูกหา เป็นพ่อเป็นหมอเป็นครู มาหอดมือ สิ่งที่ลูกเห็นพ่อคงรับรู้ สายเลือดนักสู้ของพ่อฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ ยามใดพ่อ ดี เอ็น เอ อีพ่อสิโอกอด ยามใดขึ้นหอด สายเลือดนักสู้ผู้นี้ ยังยืนหยัดเจตนาลง เพื่อสาวน้อยเพชรบ้านแพง ลูกชายคนนี้บ่ยอมแพ้ครับ เป็นจังใด ลูกชายของเจ้าเก่งบ่ ดี เอ จากพ่อส่งต่อมาให้ลูกชาย พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู้จนฮอดจุดหมาย แอบนอนห้องไห้ มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อ บอกลูก ทุกเม็ดทุกก้าว หวังแค่ลูกบ่ลำบาก ฮีโร่ที่ลูกหา เป็นพ่อเป็นหมอเป็นครู มาหอดมือ สิ่งที่ลูกเฮ็ดพ่อคงรับรู้ สายเลือดนักสู้ของพ่อฝังอยู่ใน ดีเอ็น เอ ฮอดพ่อเด ขึ้นฮอดทุกลมหายใจ ที่พ่อวางไว้ ลูกสายเหตุใด ละเดอ ลูกชายคนนี้เหตุใดเราพอครับ สี่สิบสองปีเต็มๆครับ ที่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ด้วยการก่อตั้งของพ่อผมครับ กับผม ลมลุกคลุกคลาน จากมีเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ สู่มาฮอด จนฮอดมื้อนี้ครับ ขอบคุณ แฟนคลับแฟนเพลง ขอบคุณทุกการต่อสู้ ผม อยากจะฮ้องเพลงนี้ถึงคนบนฟ้ากันแล้วกันครับ นั่นก็คือพ่อผมครับ ผมคิดว่าพ่อผมคงได้ยินเสียงที่ ผมบอก หวังผมหวังว่าพอผมคงเห็นสิ่งที่ผมทำในตอนนี้ครับ สิ่งที่ผมเมื่อย สิ่งที่ผมสู้ อดหลับอดนอนมากครับ ผมอยากจะขอรางวัล จากแฟนๆนั่นก็คือ สิบเจ็ดกรกฎาคมเข้าโรงหนังให้ผมได้ดีใจนะครับ กับผลงานชิ้นโบแดงครับนั่นคือภาพยนตร์เรื่องไทยอ้อ ยี่สิบห้าล้านบาทครับกับหนังอีสาน ในการร่วมสร้างนำกันของเสียนนท์ เจบี อีหลาองค์หญิงพ่อเอกแม่หน่อย เสียมหยองแล้วก็เฮียเล่ครับรวมสร้างนำกัน สิบเจ็ดกรกฎาคมครับ พอกันทุกโรงภาพยนตร์ ลูกไส้คนนี้คิดหอดพอครับ เป็นจังใด ลูกชายของเจ้าเก่งบอ ดีเอ็นเอ จากพ่อ ส่งต่อ มาให้ลูกชาย พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู้จนอดจุดมา แอบนอนร้องไห้ มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อ บออยู่
สายเลือดนักสู้ ดี เอ็น เอ ลูกไส้ลาพอสงกรานต์คนจนผู้ยิ่งใหญ่
อืมอืม
นี่
คิดฮอดพอผู้ก่อตั้งครับ
เมื่อนี้เป็นเป็น
เชื่อว่าว่าวังเวทผมคนลุก
เออ
คนลูกย้อนหยัง
ตั้งแต่พอผมตายตั้งแต่พอผมเสียมา
อ๋อโอ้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 
เชื่อว่าว่าผมเคยเห็นฝันเห็นเล่าอยู่เทียหนึ่ง
อืม โอ้โหเพิ่นมาฮะ
ไปแล้วไปเลย
และหลังจากนั้นคือไม่ได้เจอพ่ออีกเลยแต่ว่าวันนี้
เออ โอ้โห
รู้สึกว่าจิตทิพย์กายทิพย์พอสงกรานต์มา
อืมอืม
มาอีหลี
ขณะที่ตอนกลางวันก่อนรถ
อ่า
ก่อนรถแห่
นะครับ ก่อนก่อนรถขบวนแห่นาค
เออ
แม่บุญช่วง
อืม
เด่นดวงครับ
ครับ
ศิลปินแม่ผู้ล่ำใส่แค้น
ครับ
เราเอาถึงว่า พอสงกรานต์เนี่ยเป็นน้องหักเล่า เล่าก็เลยล่ำหาเอิญอีพอสงกรานต์
เออ
ผมนั่งอยู่ข้างนาคุณแม่ล่ำ
ครับ
แม่เราก็ล่ำล่ำใส่แค้น
เออ อืมอืม
ขณะนั้นล่ำไป ผมอยู่เสียผมขนลุก
เออ
ขนลุกแล้วผมถือกิน
กินนี่อย่าง
โอ้โห
กินที่ผมไปรับพ่ออยู่ที่โรงพยาบาลวันพ่อเสีย
อาจจะเป็นกลิ่นน้ำหอมกลิ่นธูปกลิ่น
แล้วก็กิน
เออ
มือนะครับก่อนพอผมชอบภารกิจ
เออ
ก็คือกินศพพอผมนั่นแหละ
แน่นอนแน่นอน
ครับผมถือกินมากแบบวูบเดียว
น้ำอบ เออเวลา
ประมาณหนึ่งนาที
แมน
แล้วผมคนที่ลุกเลย
เดี๋ยวหาหยังกับว่ามีทางขาด
เออ
บ่เคยเกิด
เพิ่นเพิ่นมารับ
บ่เคยพ่อแบบนี้จักเทื่อ
เพิ่นมารับกองบุญบางล่ะ
นะครับสาธุบุญนะครับ
มารับกองบุญแล้ว สาธุ
ขอให้ดวงวิญญาณพ่อสู่สวงสวรรค์
ขอให้ ครับผม
นะครับถ้าตกทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้าสุขแล้วก็สุขสุขยิ่งขึ้นเด้อพ่อสงกรานต์เด้
เออ แม่
มีแต่สุขละพ่อบอเป็น
อ
แล้วก็
ผู้ให้
นะครับ
แล้วถ้าพอไปดีถึงสุขขึ้นสวงสวรรค์แล้วบรรดลบันดาลให้บุญกุศลกลับมาเกื้อกูลธุรกิจของลูกที่ทำอยู่เนาะ
ตลอดมา
ครับ